โรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราษฎร์บำรุง ตั้งอยู่เลขที่ 1 ถนนหยงสตาร์ ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นางดวงรัตน์ วงศ์สว่างสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราษฎร์บำรุง และนางสาวมนทิราสังขวิเชียร รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราษฎร์บำรุง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 584 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 31 คน โรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราษฎร์บำรุง ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โครงการสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยมีเป้าหมายให้สุขาภายในบริเวณโรงเรียน เป็นสุขาที่สะอาด สะดวก
สบาย
ถูกสุขลักษณะ สวยงาม ครูและนักเรียนสามารถใช้ร่วมกันได้ และนโยบายจุดเน้น 10 อ ของนางกอบขวัญแดงบำรุง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 โดยมีจุดเน้นสำคัญได้แก่ อ.1 อาณาบริเวณสวยงาม อ.3 อนามัยแข็งแรง และ อ.7 องค์กรแห่งความร่วมมือ ห้องสุขาถือเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้เกิดสุขลักษณะที่ดี ดังนั้นการดูแลห้องสุขาให้สะอาด สะดวก
สบาย
ถูกสุขลักษณะ สวยงามอยู่สม่ำเสมอ จะก่อให้เกิดบรรยากาศที่ดี ตลอดจนเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ โรงเรียนบ้านโปะหมอพรหมเทพราษฎร์บำรุง มีจำนวนห้องสุขาทั้งหมด 7 จุดสำคัญ ในการรองรับการใช้งานของนักเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้มาติดต่อราชการ ดังนี้ 1. ห้องสุขาอาคารบงกช 1 2. ห้องสุขาอาคารบงกุฎ 3 3. ห้องสุขาปฐมวัย 4. ห้องสุขาห้องละหมาด 5. ห้องสุขาหลังโรงอาหาร 6. ห้องสุขานักเรียนหญิง และ 7. ห้องสุขานักเรียนชาย ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา ตามเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษาอีกด้วย